ขอเจริญพร อุบาสกอุบาสิกาญาติธรรม ที่ได้ร่วมอนุโมทนากับอาตมาภาพกับการร่วมบุญ ที่อาตมาภาพได้ประชาสัมพันธ์ เชิญชวนญาติโยมท่านทั้งหลาย ได้สร้างศูนย์ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานพุทธชินวงศ์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ในวันนี้ตรงกับวันศุกร์ วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาตมาภาพได้เดินทางมาปฏิบัติศาสนกิจ ณ หมู่บ้านห้วยไทรขาว ตำบลห้วยแก้ว อำเภอภูกามยาว จังหวัดพะเยา ในพิธีพระราชทานเพลิงศพ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ในวันพรุ่งนี้ อาตมาภาพได้ถือโอกาสได้มาดูสถานที่ที่จะสร้างวัดพุทธชินวงศ์อุปสมาราม ณ ม่อนกำพร้า ตำบลห้วยแก้ว อำเภอภูกามยาว จังหวัดพะเยาแห่งนี้ ซึ่งเราท่านทั้งหลายญาติโยมญาติธรรมทุกคน หากจำได้ว่าเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อาตมาภาพได้นำพาญาติโยมมาร่วมพิธีการบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทาน ณ สถานที่แห่งนี้เพื่ออุทิศให้กับเจ้าที่เจ้าทาง และในช่วงนั้นก็ได้ดำเนินการขอใช้สถานที่ โดยผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา และเสนอไปยังกระทรวงการเกษตรแล้วนั้น บัดนี้การดำเนินการขอใช้สถานที่ก็ได้ผ่านระดับจังหวัด และก็ได้ผ่านคณะอนุกรรมการ และผ่านมติในที่ประชุมของกระทรวงการเกษตร ผ่านแล้วเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา อาตมาภาพจึงได้เดินทางมาวันนี้ และได้เดินทางมาดูสถานที่ เพื่อจะดำเนินการก่อสร้างต่อไป การดำเนินการก่อสร้างนั้นอาตมาภาพจะแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งนั้นจะสร้างองค์สัตตนาคราชพญามุจลิน ซึ่งมีความยาวขนาด เก้าร้อย เมตร ณ สถานที่แห่งนี้ เบื้องต้นนะก็มีการประชาสัมพันธ์ บอกบุญไปยังญาติโยมส่วนหนึ่งแล้ว การก่อสร้างองค์สัตตนาคราชพญามุจลินนั้น จะใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เป็นเบื้องต้น หลังจากนั้นก็ จะ สร้างองค์พระพุทธรูปอยู่บนยอดเขา เป็นส่วนที่สอง การก่อสร้าง ในส่วนสถานที่ณแห่งนี้นั้น บัดนี้ได้ ดำเนินการ ติดตั้งไฟฟ้า นะตั้งแต่ถนน ทางเข้า จนมาถึง ม่อน กำพร้าแห่งนี้ นะซึ่งญาติโยมท่านทั้งหลาย ก็ได้เห็นกันอยู่ในขณะนี้ว่าการก่อสร้าง หรือการติดตั้ง เสาไฟฟ้า นะได้ติดตั้งตั้งแต่ถนนทางเข้า จนดำเนินการ มาถึง ตรงเขา ที่เราจะสร้างองค์สัตตนาคราชพญามุจลิน ไฟฟ้านี้ ก็ได้รับความอนุเคราะห์ จากท่านอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ซึ่งท่านก็เป็นธุระภาระ ประสานทุกอย่าง ให้แล้วเสร็จ ท่านได้พูดกับอาตมาภาพอยู่คำหนึ่ง ตอนเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในช่วงนั้นท่านก็ป่วยแล้ว ด้วยโรคมะเร็ง นะ ท่านก็บอกว่า พระอาจารย์ นะ ถ้าที่ตรงนี้ยัง ไม่สำเร็จก็คือยังไม่ได้รับการอนุญาต ในการใช้สถานที่ตรงนี้เพื่อก่อสร้าง วัด ท่านจะไม่ ยอมตาย นะซึ่งเป็นสัจจวาจาที่ท่านได้ลั่นอธิษฐานไว้ ด้วยบุญกุศลที่ท่านได้ทำก็ทำให้ท่านนั้นมีอายุขัยมีลมหายใจต่อไป จนเมื่อ วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ท่านก็ได้ จากโลกนี้ไป ด้วยอาการอันสงบ แต่ที่อัศจรรย์นั้นก็คือ สถานที่ตรงนี้ ได้ผ่าน ในส่วนระดับจังหวัด และก็ส่วนกระทรวงการเกษตรแล้วนั้น ซึ่งท่านก็รับทราบและท่านก็ยินดีอนุโมทนา ฉะนั้นวันนี้อาตมาภาพจึงได้เดินทาง มาจังหวัดพะเยา เพื่อ มาส่งท่านเป็นครั้งสุดท้าย และ จะจารึก บุญกุศลคุณงามความดี ที่ท่านได้ ช่วย ในการดำเนินงานเป็นธุระภาระ ทุกอย่าง ไม่ว่าจะใช้สถานที่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟฟ้า ที่ ได้มาติดตั้งเสร็จทั้งหมดแล้วนั้น ก็เพราะท่านได้ช่วยดำเนินการทุกอย่าง ก็ขอให้เราท่านทั้งหลายญาติโยมญาติธรรมทุกคน ที่ได้ร่วมบุญกับอาตมภาพ นะโดยลำดับ นะตั้งแต่ สองพันห้าร้อย หกสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตลอดระยะเวลาที่อาตมาภาพได้ บอกบุญเชิญชวนบอกกล่าว นะหลังจากนี้ไป ก็คงจะมีการเริ่มในการก่อสร้าง เพราะการใช้สถานที่นั้นได้รับการอนุญาตเสร็จและถูกต้องตามกฎหมายทุกประการ ก็ขอให้เราท่านทั้งหลายญาติโยมที่สละทรัพย์ด้วยกำลังและศรัทธา จงเชื่อมั่นและจงมั่นใจ และจงยินดีและจงอนุโมทนาว่า ปัจจัยทุกบาททุกสตางค์ที่ญาติโยม ได้ทำบุญ กับอาตมาภาพโดยการสร้างองค์สัตตนาคราชพญามุจลิน บัดนี้การก่อสร้างนั้นก็จะดำเนินการ เพื่อให้ญาติโยมนั้นได้รู้ได้เห็นได้ทราบ และได้ร่วมอนุโมทนา ก็ขอให้เราท่านทั้งหลายญาติโยมทุกคน นะได้เป็นกระบอกเสียงและได้ช่วยกันประชาสัมพันธ์ หนึ่งเสียงหนึ่งบุญ เป็นหนึ่งเสียงหนึ่งบุญที่ยิ่งใหญ่ หนึ่งเสียงหนึ่งบุญคือสะพานบุญที่ทำให้เรานั้น ญาติโยม ที่ ปรารถนา นะให้ชีวิตที่ดี หรือจากภพภูมินี้ไปหนึ่งเสียงหนึ่งบุญนี้ก็จะเป็นสะพานบุญให้เราท่านทั้งหลายได้ขึ้นสู่แดนสวรรค์หรือสุคติภูมิ อย่างแน่นอนเพราะการ ช่วยในการเป็นกระบอกเสียงและเป็นสะพานบุญ เป็นการสะสมบุญบารมีทั้งภพนี้และในภพหน้าขออนุโมทนา
นมัสการพระคุณเจ้าแล้วก็สวัสดีญาติธรรมนะครับ ในนามมูลนิธิพุทธสุวรรณภูมิท่านพระครู วิศิษฏ์สรการประธานมูลนิธิพุทธสุวรรณภูมิก็ได้มีดำริ จะจัดสร้างสถานปฏิบัติธรรม ก็ได้นำปรึกษาในคณะกรรมการมูลนิธิ แล้วท่านก็ได้เล็งเห็นพื้นที่นี้นะครับที่ เนื่องจากท่านมีชาติภูมิอยู่ที่ม่อนนี้นะครับที่ม่อนนี้ที่จังหวัดพะเยาอำเภอภูกำยาวจังหวัด จังหวัดพะเยา ท่านก็เลยได้ปรึกษากันว่าเอ๊ะสถานที่อย่างเงี้ยเราจะทำยังไงให้มันถูกต้องตามระเบียบกฎหมาย ซึ่งทางคณะศิษยานุศิษย์ก็ได้มาตรวจสอบนะครับได้นำพื้นที่นี้ตรวจสอบเจ้าหน้าที่ หน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องก็ได้ตรวจสอบพบว่าตรงนี้เป็นที่ที่อยู่ในการดูแลของสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม กอบกับญาติธรรมญาติโยมที่เป็นเจ้าของพื้นที่ซึ่งได้รับกรรมสิทธิ์นะครับจาก สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมก็เห็นพ้องด้วยกับท่าน พระครูวิศิษฏ์สรการหรือท่านพระครูไทย ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิพุทธสุวรรณภูมิว่าสมควรสร้างเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม แล้วก็ให้เป็นการอนุรักษ์นะครับ พื้นที่ สำหรับปลูกต้นไม้สำคัญในพระพุทธศาสนา จึงได้ดำเนินการนะครับโดยญาติธรรม ชาวห้วยทรายขาว ได้ดำเนินการสละกรรมสิทธิ์ โดยเจ้าของสถานที่ก็ไปสละกรรมสิทธิ์ตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องถูกต้องนะครับท่านยืนยึดหลักว่าต้องถูกต้องตามระเบียบกฎหมายที่สำนักงานการปฏิรูปที่ดิน เพื่อเกษตรกรรมจังหวัดพะเยา แล้วก็สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพะเยาก็ให้ดำเนินการสร้างสถานที่แห่งนี้เป็นวัดนะครับ ก็ได้ทำเรื่องมีการประชุมประชาคมระดับหมู่บ้านระดับตำบล แล้วก็ได้เสนอเรื่องไปนะสำนักพุทธก็ทำเรื่องไปที่สำนักงาน สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพะเยาจึงได้ทำเรื่องขอสร้างวัดขอใช้พื้นที่เพื่อสร้างวัดนะครับสถานที่ตรงนี้ ไปยังสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดพะเยา สำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดพะเยาก็ได้ดำเนินการตามขั้นตอน ซึ่งในส่วนนี้ก็ต้องขอกล่าวถึงท่านกมลเชียงวงศ์นะครับท่านอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ซึ่งทางท่านพระครูวิศิษฏ์สรการท่านก็จะได้กล่าวถึงไว้แล้วในเบื้องต้น ว่าท่านก็เป็นผู้หนึ่งที่ได้ให้การอุปถัมภ์แล้วก็ สนับสนุนให้ขั้นตอนการดำเนินการขออนุญาตให้ถูกต้องตามกฎหมายเป็นไปโดย เรียบร้อยนะครับแล้วก็รวดเร็ว ซึ่ง ล่าสุด เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากที่คณะอนุกรรมการพิจารณากลั่นกรองเรื่องเสนอเรื่องเข้าคณะกรรมการปฏิรูปที่ดิน เพื่อเกษตรกรรมนะครับซึ่งก็ถือเป็นคณะกรรมการชุดใหญ่ระดับประเทศ ก็ได้ ประชุมพิจารณาอนุมัติ ให้ใช้สถานที่แห่งนี้นะครับเพื่อสร้างวัด ตามที่พี่น้องชาวบ้านพุทธศาสนิกชนของบ้านห้วยไทรขาว อำเภอภูกำยาวจังหวัดพะเยาเพื่อจะสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมตามดำริที่ท่านพระครูวิศิษฏ์สรการ ประธานกรรมการมูลนิธิพุทธพุทธสุวรรณภูมิ ได้ดำเนินการถูกต้องตามระเบียบทุกประการ